สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง jungle กันนะเกมนี้เป็นจาวาน jungle เจอกับเบลเบต jungle นะ จาวานนะเกมนี้เริ่มที่หลุมบูบาพาส่วนเบลเบตก็เริ่มที่หลุม raptor นะทั้ง2คนเริ่มแบบโซโล่ฮะเริ่มป่าฝั่งเดียวกันเพราะนั้นเกมนี้มีโอกาสที่จะเจอกันได้สูงฮะเจอกันที่ปูล่างหรือไม่ก็ bot lane จาวานนะผมว่าหลายๆคนนี่อาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับตัวนี้นะ คือตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า meta ของเขาคือ meta ที่แบบ carry เป็นขาตายอะจาวานจะถูกหยิบมาบ่อยมากไม่เชื่อลองไปกลับไปดูได้เลยช่วงไหนมีแข่งและมีหยิบจาวานอะ คือจะเป็นช่วงที่ carry อะจะเป็นตัวที่แบบขาตายอะ meta carry ขาตายอะจาวานจะถูกหยิบมาบ่อยเพราะว่า ulti มันครอบไงมันเรียกแฟดได้ นี่แหละ meta อันนี้ไม่น่า meta นะช่วงนี้ <laughs> อันนี้เขาน่าจะอยากเล่นนะ เป็นกลางครับเวลเบดเดินมา gank นะสมมติโอ้โห เป็นเหยื่อล่อที่ ใช้ได้มากๆอะสโมเดอร์ ชอบว่ะ กด dodge skill ของเวลเบดได้ด้วยฮะแล้วก็ล่อ เบลเบดเข้ามาแบบระยะจาวานน่ะโอ้ เล่นดีมากจังหวะนี้ จาวานนะฆ่าเบลเบดไปได้ก็มาตีหลุมบูบาบาส่วนคาม่าก็เดินมาเช็คให้ฮะตอนนี้เลเวล2ไม่มี skill W เพราะนั้นจาวานน่าจะ chill นะโอ้โหแทงสวนนะ ตี โอ้ smaii บัว เล่นดีเล่นดีมากไฟนี้ เกมนี้เนี่ยทุกตัวเนี่ยแทบจะมี skill ออกจากวงของจาวานหมดเลยเพราะนั้นจาวานในเกมนี้ถือว่าเป็น pick ที่บูดมากๆเขาน่าจะอยากเล่นหรือไม่ก็เป็น main นะมีแค่คาม่าตัวเดียวที่ไม่สามารถออกได้ซึ่งเป็น support อ่ะตัวอื่นนี่คือออกได้หมดอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง top lane นะอาคาริเจอกับเกวน ออโต้ เกวนเลือดเด้งจาวานนะลงมาที่ bot lane นะเคลินเล่นค่อนข้างดุแล้วโดนจิน root ไปอุ้ยบาดใจเย็นนะ โอ้ย โอเค ไม่ดีละ ไฟนี้เล่นมั่วมาก โอ้ knock up โดน2ตัวชิบหายโอ้ถ้ารอดก็โอเคจินจดแฟดคาม่าอาร์คิวสายบาดเดินไปบังให้เพื่อนนะ เฮ้ยเบ็ด ได้อยู่ โอ้ มีทั้งจังหวะแปลกๆแล้วก็มีทั้งจังหวะเล่นดีเล่นดีคือตายแค่ตัวเดียวนี่แหละแต่ถ้ารอดหมดนี่ถือว่าเยี่ยมเลยตายตัวเดียวก็ถือว่าโอเคได้อยู่เมื่อกี้ map มันสลับพอดีเลย จาวานน่าจะโดน root นะเมื่อนั้นเขาน่าจะ EQ แฟดใส่เคลินได้ อามาน่าจะ root ไว้6 นาทีจาวานตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะกลับบ้านเลยนะโอ้โหน่าจะมีแค่ความตายเท่านั้นนะที่เอาเขากลับบ้านได้ <laughs> 6 นาทียังไม่กลับบ้านอีก ป่าไปแล้วรอได้ชิ้นแรกเลยมั้งนะ แต่ว่านะมาขโมยเล่นบาร์ของเบลเบตนะส่วนเบลเบตก็ลงไปฝั่งล่างแล้วก็เล่นมังกรกันนะฮะต้องปล่อยแหละเพราะว่า bot lane ไม่ค่อยพร้อมที่จะมาบวกฮะ จินนะเกมนี้โดนเคทลินกดดันรัวๆเลย ป่าได้เดินขึ้นมา gank ที่ top lane นะเกวนต้องตัดสินใจหันสวนกด ulti ใส่อาคาริแล้วอาคาริโอ้ dodge อยู่ได้อะว้าว โอ้ชิบหายยายนงละ จาว่าแทงคิวไม่ข้ามอีก ไอ้เจ็ดโอ้ย มาแฟดมาพยายามจะโล่ให้เกวนนะ ตายไหม รอด ยังไม่ถึง10 นาทีเลยนะตอนนี้ได้กลิ่นพะโล้แล้วนะอาจจะเป็นพะโล้ของยายนงเลยฮะ วอสโมเดอร์เนี่ย ต้องแบก <laughs> ดูทรงแล้วเพื่อนอาการไม่ค่อยดี บอกเลยนะเหมือนจะมีการไนท์กันมีจาวานอยู่ใกล้ๆอ่ะอยากจะรักษาป้อมนี้หรือเปล่าเจ้า ตะวันดักอะเผื่อฝั่งตรงข้ามเข้ามาได้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเอาแค่ป้อม ผมงงที่เขาตัดสินใจที่จะปล่อยป้อมไปเลย คิดว่าเขาไปกันอะอยากกันอะไรเงี้ย เขาตัดสินใจปล่อยเลยเพื่อรอให้ฝ่ายได้เลยฝ่ายไม่ได้แล้วโอ้เอทอกอะ กด E ข้ามมาแบบนี้แต่ว่าฝั่งสีฟ้าไม่เห็นนะมุมมันไม่เห็นนะ โอ้แล้วพี่จินก็เดือดร้อนนะดิอย่างเงี้ย วึงเรียบร้อย ปึ้ง เปล่า กด E ข้ามมาคิดว่าแบบถ้าฝั่งสีฟ้าเห็นนี่น่าจะได้ค่าเราไม่เห็นแล้วชินเดือดร้อนเลยจาวานะเอาดีๆอะ โอเคสวย แทงเปิดอย่างนี้ นี่ขาไปนะ สวย พอไปคาม่าไม่มีแฟลชนะ โอ้ นึกว่าจะปล่อยคิวให้บาท มา top lane นะเป็นเลนต่อไปที่จะวันเล็งๆเหมือนจะ gank นะแต่ว่าต้องตัดสินใจไปช่วยสโมเดอร์ก่อนนะสโมเดอร์โดนเอท็อกไล่มาเคลิน ulti ใส่อุ้ย เอท็อก โอเคบาท ulti ดีจาวานขอ timing ดีๆอะ งงว่ะ เรเบตแฟดลงมา อุ้ย ผมงงว่าทำไมเขาไม่ตัดสินใจ EQ ใส่เอท็อกไปเลยอะ ตอนโดนบาด ulti อยู่อะ skill ก็ไม่ได้ cooldown นะ เขาคิดว่ามันไม่ไหว แต่ไม่ไหวหรือไหวเมื่อกี้ก็ต้องเอานะ ยังไงก็ต้องลองอะเพราะว่าถ้าไม่ลองก็คือเพื่อนตายหมด โอม โอม เน้น โอ้แทงดักละ ติดคอนละ ยันตีอยู่นะ ตัดใจตีใส่คาม่าแม่งเลย อู้ ปัดดีคาม่าจาวาน EQ flat สวยงามมาเข้าไปเบ็ดมาได้ บาแต่ใจกดอันตีแม่งเลย <laughs> โอ้โหจาวานเขาคือแบบ ไม่แบบกินของเหลือ <laughs> ตรงนี้ฮะ ประเด็นกันอาคาริเกมนี้ตามมาเพราะนั้นก็เลยจะไม่ได้เฉิดฉาย ตะวันกำลังมาเติมเพิ่มฮะ ปาด มีอันติอยู่นะรอ timing ดีๆจินรู้สวยงามมากอะ แล้วอาคาริเข้าไปคุกวงในแล้วปาอีไม่โดนนะเสียดายอะปาต้องอันติอันนี้ตัวเองก่อนนะแต่กลายเป็น ยื้อเวลาให้ทีมฝั่งตรงข้ามมาเอทออก teleport มาเติมเพิ่มวงแตก สวยงามอะ <laughs> เอาจะ ulti save ตัวเองไงแต่กลายเป็นแบบยื้อให้เอทอกลงมาเลย ไปต่อ เอา โอ้จะตายก็ตายง่ายๆเนาะ มาเป็นกลางมีงานบวกการสมมติตัดใจกด ulti โดนเคสลินนะแล้วจาวานโผล่มาแล้วพระเอก ปาด ulti ใส่ป้อมอะ โอ้โอเค เอ้า ครับไม่มีมิเนี่ย เวน teleport มานะที่ไหนสักแห่งอะตรงนี้ เบเบต จาวาน EQ ขึ้นไปแต่ว่าไอ้เบเบตตายไปแล้วฮะ มาเจอกับเกวน จาวานละ ตัดใจกด ulti ใส่เอทอกเอทอกกดแฟตนี้EQ ค่าเอทอกมาได้ พูดไงดีฮะไฟเมื่อกี้นี้ แม่มันโอละเวงจริงๆนะเลนกลางอะไอทอกบาค้างใส่สปอเลอร์โอ้ย ทำไม่งั้นตีมึงไม่ใช่แล้วบาด โอเคไอทอกจะตายแล้วเอา ตะวันตันใจหันไปเอาเบเบ็ดอะ ไม่มีอันติอามากดไอให้เพื่อนอุ้ยสมมติได้เหยียบแถบโอ้ยแฟดเหม็นด้วยชาวาน EQ สวย นะ โอ้โห โดน solo queue ไปเลย สวยงามมาไฟนี้ข้างล่างระเบิด ไปเล่นดีเว้นไม่ตัดใจเนี่ยตามมาถือว่าเยี่ยมมีการ teleport มาทางฝั่งสีแดงนะส่วนฝั่งสีฟ้าก็ต้อง teleport มาเพื่อที่จะเอามังกรตัวนี้ฮะเว้นลงมาเจ้าวานเหมือนจะไม่มี smite หรือเปล่า เอ้ย อุ้ยเกือบโดนดึงโอเคถ้าเจ้าวานตายก็เสียบาลอนนะ เอ็นหอกอะบ้าพลังใส่จินรูท1 เซนติเมตรไม่โดนนะ <laughs> มาผมจะดูจาวานต่อ2 ชิ้นนะตอนนี้จาวานชิ้นที่3ก็เล็งๆขึ้นเป็นของแท้งนะแล้วก็ด้อมๆมองๆอยู่แถวเล่นกลางอะ จาวานนะ ยืนอยู่ตรงนี้มาเกือบนาทีนึงแล้วนะ เล็งๆว่าใครจะเป็นเหยื่อของเขานี่ไงล่ะเกวนกันละกัน ไปแล้วกู <laughs> พอผมจับขอผมทัชอุ้ย ปาดอันตีสวยงามมากแต่ว่าเพื่อนตายไปหมดแล้วเรามาหันตัดใจหันไปแทง EQ ใส่เกวนแล้วแทงไม่โดนนะต้องสับอะเรียบร้อย แค่ skin แม่งก็โคตรกากแล้วอะ skin อะบอกเลยจาวาน GG เป็นที่เรียบร้อยอะเกมนี้แหม่ เกมนี้ผมติดขำด้วยนะ เวลาอัดตอนดึกๆแล้วมันชอบหลุดขำไม่รู้เป็นไรชอบขำตอนดึก แคลินก็ยิงป้อมมันเลยฮะเกมนี้พลาดนะพลาดตรงที่ว่าเล่นไม่ค่อยเข้าขากันแล้วก็ดาร์ฟแม่งโคตรแปลกเลย จาวานมาแล้วพระเอกในหัวใจเธอโอโตคิง ไปเลย เบเบต ไปต่อโอ้โหผมมากที่เอ็นนะ สามทาง เอาเดี๋ยวจ้องตาเป็นมัน มาฮะช่วงเวลาต่อไปก็เป็นช่วงเวลาการเน็กซันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะไฟยังไงให้มันไหวว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีป้อมแล้วนะคือต้องมาไฟในป้อมน้ำพุเท่านั้นนะถึงจะชนะ แต่ตอนนี้ก็ได้เดดแดนมาเป็นที่เรียบร้อยอะ ตายยากมากๆส่วนเกวนก็3ชิ้นแบบละลื่นคอ มาจาวานหามุมอะ เฮ้ย คือเขาไม่รู้จะอันตีใครเว้ยเพราะทุกคนออกวงได้หมดอะ ไป มาละ ใช้เคสลินก็ได้ ไป นี่เล่นดีโอ้โหอะคาริ นี่นะ GG เป็นที่เรียบร้อยฮะเกมนี้ก็เป็นลูกพี่จาวาเรานั้นที่ไม่สามารถแบกทีมได้ฮะทีมกากไปหน่อยเนาะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ